สวัสดีค่ะ วันนี้โอริกามิโอ my god จะมาสอนพับปูแบบง่ายๆนะคะ แบบนี้นะคะ เริ่มจากพับครึ่งค่ะ พับครึ่งอีกครั้งหนึ่ง ก่อนจะพับครึ่งนะคะ พยายามจับให้ขอบตรงกันพอดีอย่างนี้นะคะ แล้วก็พับครึ่งอีกครั้งหนึ่ง พับลงมาเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ให้เกิดรอยนะคะ พยายามกรีดให้รอยชัดๆ เสร็จแล้วกางออกตามรอยที่เราพับไว้นะคะ แบบนี้นะคะ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกัน จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ พับส่วนนี้ลงเป็นขาปู สองข้างทำให้เหมือนกันนะคะ ให้ขนาดใกล้เคียงกัน ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ทบไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆพับให้เท่ากัน เสร็จแล้วค่อยดึงกลับมาแบบนี้ค่ะ แล้วกลับด้านพับตรงนี้ไปด้านหลัง แบบนี้นะคะ พับตรงนี้ขึ้น ทั้งสองข้างนะคะ เสร็จแล้วพับตรงนี้ขึ้นค่ะ กลับด้านเสร็จแล้วค่ะปูแบบง่ายๆ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ลองไปทำกันดูนะคะ อย่าลืมติดตามกันได้ที่ Channel บน YouTube Origami Oh My God นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย